สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวไร่มันสำปะหลังทุกๆท่านนะคะ เช่นเคยค่ะทุกคนป้าจอยเกษตร ห้า G มาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ยังอยู่ในแปลงมันสำปะหลังซึ่งแปลงนี้ได้มีการเอ่อเป็นโรคใบด่างนะคะทุกคน โรคใบด่างนี้จะเกิดจากสาเหตุอะไร และเรา จะแก้ไขกันยังไงนะคะ เราไปดูกันค่ะทุกคนว่าเราจะทำยังไงในขั้นตอนที่เราปลูกแล้วเป็นโรคใบด่างนะคะ การลงทุนในการปลูกมันสำปะหลังก็เยอะพอสมควรอยู่แล้ว มีหนำซ้ำยังมาเจอกับปัญหาโรคของมันสำปะหลังใบด่างนะคะทุกคน เราจะทำยังไงดี ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ การหยุดหยุดการเจริญเติบโตทันทีนะคะ ทุกคนรากของเขาก็จะไม่เดินนะคะ โรคใบด่างของมันสำปะหลังเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะทุกคน ซึ่งจะแพร่ระบาดได้จากท่อนมันที่เรานำมาปลูกนะคะ และมีแมลงหวี่ขาว ยาสูบ เป็นพาหนะด้วยนะคะ ลักษณะอาการมันสำปะหลังนี้เป็นโรคจะมีใบด่างเหลือง เสียรูปทรง ยอดใบจะด่างเหลืองรุนแรงนะคะทุกคน ลำต้นแคระเกนไม่สร้างหัว เชื้อไวรัสนี้สามารถทำลายมันสำปะหลังได้ทุกระยะการเจริญเติบโตทำให้ผลผลิตเสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่มีสารเคมีที่จะป้องกันหรือรักษาโรคได้ เขาก็จะมีการแพร่ระบาดจากต้นสู่ต้นนะคะทุกคน บางต้นก็จะไม่มีนะคะ นี่ค่ะทุกคน บางต้นก็จะ แคระเกร็นใบหยิกใบงอ แล้วก็ตายในที่สุด นี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน ตัวนี้จะไม่ เอ่อ ไม่งอ แต่เขาจะมีการเหลืองซีดลงแล้วก็ตาย นี่คือโรคอีกอย่างชนิดหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่แปลงดินของเราตัวนี้จะไม่นะไม่มีน้ำขังเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะทุกคน ปกติแล้วถ้าเกิดว่า มันของเราตายแบบนี้เขาก็จะถือว่าเป็นเป็นมันน้ำท่วมเนาะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะทุกท่าน มันแปลงนี้ เขาจะเป็นกันทั่วเลยคือใบด่างนะคะทุกท่าน ทุกท่านดูนะคะ ตามที่เราชี้ให้ดูเป็นทั้งแปลงเลยนะคะ เราจะแก้ไขกันยังไงดี ทุกท่านแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้กับป้าจอยเกษตร ห้า G ด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องของเราได้มา สรรหาความรู้ในคลิปของเรานะคะ มีคนส่วนมากแนะนำว่าให้ถอนทิ้งนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเราถอนทิ้งเราก็เสียดายเนาะ เราจะไปหาซื้อยามากำจัดดีไหมทุกคน กำจัดเพี้ย ลองดูก่อนเนาะ ตัวนี้ ป้าจอยเกษตร ห้า G ยังไม่เคยเจอปัญหาชนิดนี้มาก่อนเลยนะคะทุกคน เพิ่งเจอครั้งแรกนะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้ ต้นแรกจะเป็น และต้นที่สองก็จะไม่เป็น นี่ลักษณะนี้นะคะทุกท่าน หยิกงอแบบนี้ ขอความรู้ด้วยนะคะทุกท่านมาแสดงความคิดเห็นให้เราได้รับรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าชาวไร่มันสำปะหลังของเราผู้ที่ชำนาญในการปลูกมันสำปะหลัง ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าป้าจอยเกษตร ห้า G ไม่ได้ชำนาญการเกษตร แต่เราอยู่ในคลุกคลีกับการเกษตรก็จริงค่ะทุกคน บางพื้นที่บางครั้งก็นานๆทีจะประสบปัญหาแบบนี้นะคะทุกคน นี่แปลงนี้จะไม่มี พวกที่เป็น ใบด่างนะคะทุกท่านจะไม่มีเลยนะคะ ดูเขาจะเขาจะเลือกสายพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะทุกคนลำที่เราจะเอามาทำเป็น เป็นพันธุ์เนาะ เราจะเก็บพันธุ์ตรงที่เอ่ออายุได้ประมาณ เก้าเดือนนะคะทุกคนแปดเดือนขึ้นไปนั่นคือมันสำปะหลังของเราซึ่งสามารถทำพันธุ์ได้นะคะ การที่เรานำท่อนพันธุ์ชนิดที่อ่อนๆมาปลูกเขาจะไม่มีภูมิต้านทานโรคนะคะทุกท่านต้องเป็นพันธุ์ที่อายุ แปดถึงเก้า เดือนเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะสามารถเ, เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ แต่เราควรจะฉีดพ่นสารกำจัด แมลงไปในตัวด้วยนะคะทุกคนในในขณะที่เราเก็บพันธุ์ไว้นะคะนี่ค่ะทุกคนลักษณะที่เราเก็บท่อนพันธุ์ที่แข็งแรงไว้ เขาจะได้รับการ สร้างยอดแตกแขนงขึ้นมาให้เราได้รับผลผลิตตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าถ้าเกิดเราเอาท่อนมันอ่อนมาปลูกนี้ การที่เรา ติดโรค พวกที่เป็นใบด่างคือสำคัญ สำคัญในการเก็บพันธุ์ไว้ด้วยเช่นกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่ต้านทานโรคได้นะคะ แล้วอีกอย่างเหมาะกับสภาพดินของเราด้วยนะคะทุกคน แล้วก็พอเราปลูกเสร็จวิธีการดูแลเราก็ต้องใส่ใจด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัชพืชเราก็ต้องฉีดพ่น ฉีดพ่นตั้งแต่วันที่เรา มันสำปะหลังของเราเริ่มจะแตกยอดนะคะทุกท่านนี่ได้ประมาณเท่านี้เราฉีดมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วนะคะ แล้วแหนงแขนงของมันสำปะหลังของเราจะไม่ให้มีเกินกว่าสองลำนะคะทุกคนต้องหักทิ้งด้วยนะคะ ถามว่าให้หักช่วงไหนให้หักช่วงประมาณต้นเท่านี้นะคะทุกคนถ้าเกิดต้นใหญ่โตแล้วจะหักไม่ได้นะคะ ถ้าต้นมันสำปะหลังเราโตขนาดนี้มันจะลำบากนะคะทุกคนเพราะว่าน้ำหนักของลำต้นมันก็เยอะแล้วเนาะถ้าเราไปหักปุ๊บ มันจะทำให้ต้นมันสำปะหลังของเราเอ็นเอียงได้นะคะนั่นคือส่งผลกระทบให้กับรากหัวมันสำปะหลังของเรานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นการหักแต่งกิ่งให้หักแต่งกิ่งตั้งแต่อายุมันสำปะหลังได้หนึ่งเดือนเป็นต้นไปนะคะ นี่ค่ะทุกคนยอดมันสำปะหลังของเรางามมากๆนะคะตัวนี้เราใช้พันธุ์ที่สมบูรณ์นะแปดถึงเก้าเดือนเป็นต้นไปเราถึงนำมาปลูกนะคะทุกคน เพราะว่าในช่วง การที่เราจะ ลดการเกิดโรคใบด่าง เราก็ต้องเริ่มจาก ท่อน สายพันธุ์ของเรานำมาปลูกนะคะ ถ้ามันสำปะหลังของเราเป็นโรคใบด่าง แก้ไขไม่ได้ นั่นคือการ รายการที่เราจะได้รับผลผลิตก็คือไม่ได้เลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นโรคแบบนี้แล้ว รากของเขาก็จะหยุดการเดินหาอาหารทันทีนะคะ ทุกคนจะกระทบถึงแม้ว่าเราจะได้รับผลผลิตในการพูดง่ายๆคือ รากของเขาเนาะ รากนำสู่การเป็นหัว แล้วก็มาสู่การมีแป้งมาให้พวกเราได้ ได้รับผลผลิต เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราจะสร้างอาชีพของเราให้ ดำรงชีวิตในแต่ละวันในครอบครัวเรือนของเรานะคะ เป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็สามารถ ปลดหนี้ปลดสินได้ในการปลูกมันสำปะหลังนะคะหนึ่งปีได้รับผลผลิตแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นการที่เราจะหลีกเลี่ยงในการไม่มีโรคไม่ไม่มีใบด่างแบบนี้เราก็ต้องเริ่มต้นจากท่อนมันของเรานะคะ ทางที่ดีป้าจอยเกษตร ห้า G อยากจะให้พี่น้องของเราเก็บท่อนมันของเราไว้ทำพันธุ์เองไม่ต้องไปซื้อจากแหล่งที่เขามีโรคมีภัยมาปลูกนะคะ ทุกคน ปกติแล้วทางบ้านป้าจอยเขาจะไปทอยเอาอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะแถวภาคกลางเขาจะมีขายลำมันเนาะเพราะว่าทางเราจะไม่มีลำมันขาย เพราะว่าเขาจะทำการขุดตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จช่วงเดือนออ ก่อนที่เราจะได้รับการ เอามาทำท่อนพันธุ์เนาะเขาจะเก็บก่อนอายุก็เลยทำให้เราไม่มี ท่อนพันธุ์ใช้สำหรับปลูกนะคะ เราต้องไป หาซื้อตามต่างจังหวัด นั่นคือเหตุผลที่เชื้อโรคตามมานะทุกท่าน เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บพันธุ์ของเราไว้เองนะคะ นี่ค่ะทุกคนแปลงนี้จะปราศจากโรคใบด่างนะ เพราะว่าเราเก็บพันธุ์ของเราไว้เอง ถ้าเราไปซื้อเราก็ไม่รู้ว่าอายุของมันเขาจะอายุเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ